สวัสดีทุกคนกันด้วย ผมเองน้ำ และวันนี้เราจะมาเล่น map Roblox ที่มีชื่อว่า Suitborn นั่นเองนะครับ map นี้เนี่ยจะเกี่ยวกับ Analog Horror ที่ทำเกี่ยวกับ Godzilla นะครับนะ คิดว่าทุกคนน่าจะเคยเห็นมาก่อนแล้วแหละอ่ะเดี๋ยวผมมาอธิบายตัวเกมนี้กันก่อนเลยดีกว่านะครับ คือตัวเกมนี้เนี่ยวิธีการเล่นเนี่ยจะเหมือน FNAF เลยนะครับ ก็คือเราจะต้องดูกล้องวงจรปิดนะครับ สังเกตดู Entity และให้เอาชีวิตรอดจนกว่าจะถึงช่วงเช้านะครับนะ โอเคเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยดีกว่า และคืนที่เราจะเล่นจะเป็นคืนที่2นะครับนะ คือคืนแรกเนี่ยผมเล่นไปแล้วเป็นคลิปสั้นไปหาดูได้ในช่อง แต่ว่ายอดวิวนะครับนะค่อนข้างที่จะแบบไม่น่าดูสักเท่าไหร่นะครับนะ คือมันไม่แตะถึงพันเลยอะโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะ อันนี้ขอเตือนหน่อยนะครับ อาจจะมีคำหยาบเล็กน้อยนะ เพราะว่าผมเล่นกับเพื่อนนะ การเล่นกับเพื่อนก็อาจจะมีหลุดคำหยาบอะไรเล็กน้อยเป็นเรื่องธรรมดา แล้วก็เสียงไมค์ที่ผมเล่นกับเพื่อนอาจจะแย่หน่อยนะครับ เพราะว่าผมใช้ไมค์หูฟังนะ ไม่ได้พากย์ทับในแอปตัดต่อนะครับ โอเค เพราะว่าผมพูดมากเกินไปแล้ว ไปเล่นกันเลยดีกว่า
ก็ตัวที่เรามองอีกหนึ่งตัวมีตัวไล่เราอีกหนึ่งตัวไหมเหรอ
มีสามตัว
อุ้ย3ตัวเลยเหรอพี่เกิน
ตัวอีกตัวหนึ่งก็ไอ้นั่นไงไอ้นั่นอะเขาเรียกอะไรวะที่เราต้องมองมันอะให้มันไอ้นั่นไม่ขยับ
แล้วมาตามหาอะไรอ่ะเราต้อง skip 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 เลยเขาบอกว่าให้ไปห้องใต้ดิน
ใช่ เราจะต้องปลดล็อกห้องใต้ดิน
อ๋อทางออกนั่นอยู่ใต้ดิน
ก็ตามนั้นแหละ
ก็ไปเปิดไอ้เคียนั่นใช่ไหม
ต้อง อุ้ย
This is more this is more
เก็บ
เก็บ
เก็บ cyborg suit
ไปเลย
เอาไม่ให้หาเรื่องกว่าเดิมอ่ะ
เฮ้ย ป้ายก็อดซิลล่าว่ะ
อันไหนคือ cyborg suit วะไอ้นี่เหรอ ไม่ใช่ เฮ้ยแองกิลัสแองกิลัสไอ้เหี้ยแองกิลัสแองกิลัส
เฮ้ยไอ้รัดไอ้รัด ฮะ
แองกิลัสประตูทางขวาเปิดหน่อยประตูทางขวาเปิดเฮ้ยเปิดไอ้เหี้ยเปิดเฮ้ย
รอรอรอ เปิดไอ้
มึงฆ่ากูจะฆ่ากูเหรอ
ขอร้อง
ทิวไหนวะทิว
เออ
ตาย
เดี๋ยวแองกิลัสแดงมาแล้วเว้ยเร็ว
พูดถ้าพูดเช่นนั้นจะเชื่อหรือไม่ว่าใช่
น้อยว่ะ
ไปป่านไอ้น้ำไปน้ำไปกุ้งล่างน้ำ
ไปกันเหรอ โอเค
ไปกูไปกู
ไปกันเถิดไอ้กัดนำเลย
ไปฝั่งขวา
พวกมึงจะต้องฟังเสียงฮ่อแล้วเสียงฮ่อขึ้นเลยคือของมันอยู่ใกล้นั่นแหละ
เชี่ย กัดมีท่อนะเว้ย
ไม่มีตัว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  ออกไปออกไปนะแองกิลัสอยู่
คิดว่ามันมุดท่อได้ปะ
ได้ ไม่ทำให้เราเดินได้หรอก มันอยู่ข้างหน้าเรามันอยู่ข้างหน้าเรา
อุ้ย ตัวเม่นตัวอย่างใหญ่เลย กดเปิดไฟหน่อยก็ได้
เปิดไฟตลอดเห็นหัวคิงกิโรล่าปะทางขวา
เฮ้ย
ไปแล้ว
ไหนที่เราต้องเก็บวะ
เนี่ยอย่าไปกับคนเดียวดีวะ
แล้วว่าเราเข้าท่อก่อนไหมกัด
ตามมาตามมา
มันก็ดูทำไมก็ดูคอมพิวเตอร์ไม่ได้วะไม่ได้ไม่ได้
โอเค ไป
เอา
อย่าไปแอบตั้งเกม
เฮ้ย หายชิบหาย
มันไปเปิดประตูแล้ว
เอาดิ เราเจอแล้ว เจอส่วนหัวแล้ว
โอ้ยเจอแล้ว เก็บดิ
เลยกด E เก็บ
มีเทป ไม่ฟังเรื่องไม่เอาทวนตัว
โอ้ยจะ รีบเก็บเร็ว หัวใจเต้นแรงมาก กูรู้สึก
เอาเราขึ้นห้อง
ห้องกูอยู่ไหนห้องกูอยู่ไหน
เนี่ยหัว
ห้อง
ใจกูไม่เต้น
เราต้องกลับทางท่อหรือเปล่า
แล้ว
ไอ้สัตว์แองกิลัสในท่อไอ้เหี้ย วาย
ใจกูไม่เต้นเลย
นั่น โดนแดก ไปอีกรอบป่ะ
ก็คือมึงโอเคแล้ว อีกรอบเหรอ ไปเดี๋ยว
เราจำจุดได้แล้วนี่
ไปด้วยดิ
เออมาเลยรุดมาเลย
ไอ้กอซิลล่ามาก็ซิล่ามา
อุ้ยเชี่ย
ปิดปิดปิด
เอาสัตว์เฮ้ย
วิ่ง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 
โอ้โห
เออกูแน่สัตว์
โอ้ย
โอ้ไปหมดแล้วไอ้มันกูเอาได้แล้วกันโอ้โห คอมโบ
มีเสือป่าจระเข้แล้ว
กูไม่น่าออกมาเลยกูไม่ออกมาถึง5 วิกูตายละ
เหลือหนึ่งดวงแล้วเนี่ย
กูหนีแองกิลัสแล้วกูเจอพระเจ้าอยู่ข้างในกูจบเลยโอเคไอ้แน็กยังอยู่แน็กเรายังอยู่เว้ยเราแค่เหลือหนึ่งหัวใจ
แล้วทำไมกูกลายเป็นกล้องวะ
มึงกลายเป็นกล้องมึงดูกล้องหรือเปล่า
ไง
มันออกไม่ได้ไอ้เหี้ยอ้าวบั๊กเลยออกไม่ได้
ไอ้รู้กลายเป็นกล้องเดินได้อะไรเออรู้กลายเป็นกล้อง
ออกไม่ได้
cameraman เหรอ
คาเมล่าแมน
เห็นที่ไอ้แน็กกำลังโดนไล่อยู่อะ
โอ้ยมัน มา อื้อปิดก่อนเกือบตายละ
ทิวไอ้ทิวตายแล้วเหรอทิว
อยู่ด้านล่าง
โอเค
โอเค เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกทัเฮ้ยหุ่นเมกาก็ซิล่าหัวเมกาว่ะ
แน็กอย่าเนอะเอ้ยใช่ไอ้เหี้ยน้ำอย่าเนอะเลยแต่ตอนเนี้ย
โคตรเท่ เอาเหรอ
วิ่ง
เราจะตายกันหมด
มันวิ่งมันวิ่งมันวิ่ง
กูเจ อส่วนคีบรังแล้ว
เก็บสิเก็บ
โอ้ยต้องรีบขึ้นกูต้องรีบขึ้นทางขึ้นไหนเฮ้ยเจอทางขึ้นละเออรอบนี้รอดละ แล้วแม่งอยู่หน้าออกไม่ได้เว้ยกูต้องเอาไปสวมใส่
เดี๋ยวดูให้รอมาก่อน
อย่ามาทางนี้นะ
มันไปตรงกลางแล้วมันไปตรงกลางแล้วนะไปเลยเดินไปเลยเดินไปเลยเดินไปเลย
ไปทางขวาไปทางขวาได้ไปทางขวาได้ไปเร็วละ
เอาเลยเลย เนี่ย
ดูให้อยู่กูดูให้อยู่
นี่ ได้สักตัวละ
โอเคดี
คือเห็นกูเป็นกล้องอยู่อะทำอะไรไม่ได้
ระวังมันค่าสติเหลือหนึ่งเต็ม100มึงตายนะ
ไม่ใช่กล้อง แค่
ข้างล่างเนี้ยมึงเดินหาแต่มันมีแองกิล่าสองตัวระวังนะแล้วก็ตัว
เหี้ยแจ็คพอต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 แตกแจ็คพอตแตก
พอแตกจริงด้วยสัตว์
มัน
เรียบร้อย
แจ็ค
ยังไงวะ
เลยดำหมดแล้ว
พอแตกแจ็คพอแตก
ยังไงวะ
มึงไม่ต้องลากมาสิ
โอ้ยเฮียแจ็คพอตแตกของจริงอุ้ยไฟดับอีก
เนี่ยหัวใจ
เนี่ยไม่มีใครเติมไฟเลย
สัก100แล้ว
โอ้ยโอ้ย
เรียบร้อยแล้ว
โอ้โหต่อหน้าต่อตา
เอาใครโดนเรียบร้อยยังไง
ต่อหน้าต่อตาเลย เอารุดกลับมาแล้วเหรอเฮ้ย
กลับมาแล้ว
ไม่เป็นกล้องแล้ววะ
เป็นไรอ่ะ
เหลือชิ้นเดียวเหลือชิ้นเดียวไอ้น้ำเราขาดของชิ้นเดียวเราเอาปะ
เอาดิไปดิ
เดี๋ยวไปเจอแองกิลัสเจอมาขึ้นมาเจอนี่อีกมั้งเนี่ยกูว่า
ไป
อย่า
กูเห็นตูดในเซ็กซี่แองเกลัส
โอ้น่ากลัวอ่ะมึงน่ากลัวแองกิลัส
มันอยู่ขวาอยู่ขวาขวาอยู่ขวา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 
ในท่อก็มีอันนี้ก็มีเฮ้ยทำอะไรก็ไม่ได้เลย ได้ยินเสียงแปลกๆ
เป็นอะไรวะ
มันมาแล้วไอ้กัดเอ้ยดีเลย
เข้าท่อดีกว่า
บอกตอนนี้เป็นไฟฉายของกูนั้นเรียบร้อย แล้วนี่กูก็ กำลังติดอยู่ในห้องห้องนึง
อันสุดท้ายอยู่ไหนวะ
ในใจ
สุดท้ายมีคนเก็บแล้ว
เอ้ยรุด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 
โอ้ยเหี้ยตกใจทิว อย่างโอ้ยแบตหมดแล้วว่ะจะตายหัวใจกูเหลือหนึ่งดวงแล้ว
มีคนได้
กูตายว่านานเรียบร้อย